ทำลงได้ไงวะ ถ้าหมดรักกันแล้วก็อย่าไปทำร้ายเขาซ้ำซ้อน sansernนักข่าวมือถือ นี่เจ็บที่เมียหักหลังก็ทีนึงแล้ว ต้องมาตายเพราะชู้เมียอีก ไม่รู้ชู้คิดยังไงนะ เข้าคุกไปเมียก็ไม่ได้ มันคุ้มกันไหม พร เธอมันร้าย ก่อนผัวตายหนึ่งวันเธอไปล้างรถกับช่างกิจ หลังจากช่างกิจฆ่าผัว ยังมีหน้าพาไปดูศพ คืนก่อนโดนจับช่างกิจยังมาหาที่บ้าน แล้วมาตีหน้าซื่อว่าไม่สนิท แล้วผัวตายยังไม่เผา รีบเอาใบประกันไปให้แม่เซ็น ดีนะแม่ผัวไปถามตำรวจก่อน เลยไม่เซ็น ร้ายจริงๆ แล้วล่าสุดนางพรไม่ได้ไปคบแค่ช่างกิจกับนายใหม่ แต่แต่แต่ยังมีผู้ชายอีกคนที่เธอคบหาด้วย แถมนอกใจผัวมาแล้วหลายครั้ง จนมาถึงคนล่าสุด สามีรู้ตลอดเวลา แต่ก็ให้อภัยทุกครั้ง ทำไมโลกมันโหดร้ายกับคนดี ทำไมผู้หญิงต้องมีโลกสามใบ ทำไมถึงไม่มั่นคงซื่อตรงกับความรัก ขอให้ใหม่ชาติหน้าเกิดมาพบรักที่แท้จริงสักที sansernนักข่าวมือถือ